พันตำรวจเอกแพทย์หญิงอัญชุลีเพชรรัตน์แพทย์ประจำกลุ่มงานจิตเวชและยาเสพติดโรงพยาบาลตำรวจโพสต์เฟซบุ๊กหมอแอร์ระบุว่า หมอผีไสยศาสตร์ทั้งหลายที่มโนกันว่าได้เห็นดวงวิญญาณน้องแตงโมมาหาบ้างอะไรบ้าง ว่างๆก็เชิญมาตรวจสุขภาพจิตกันบ้างนะคะเลอะเทอะ น้องแตงโมนับถือศาสนาคริสต์หลังเสียชีวิตเขากลับไปมีชีวิตนิรันดร์ซึ่งหมายความว่าเมื่อจากโลกนี้ไปแล้วจะกลับไปอยู่กับพระองค์พระผู้เป็นเจ้าในสวรรค์อันเป็นที่อยู่ถาวรซึ่งพระเจ้าได้ทรงเตรียมไว้สำหรับมนุษย์ทุกคนที่เชื่อและวางใจในพระเจ้า